สวัสดีครับ ผมครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้าแล้วก็ติดยางนะครับ ไม้ปิงปองนะครับ ชื่อว่า ยินเหอ N4S นะครับ ราคา 400 บาทของเซี่ยงไฮ้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นไม้ธรรมชาติ ด้ามตรงนะครับ ครับ ส่วนยางที่จะมาติดก็ไม่ได้เป็นยางแข็งนะครับ เป็นยางตีเล่นฝึกซ้อม ตัดเตอร์สีเหลืองนะครับ อันนี้ตัดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ ยาสก้า แฟนทอม 007 อันนี้เป็นยางเม็ดยางไม่มีฟองน้ำครับ ก็จะมาติด ก่อนอื่นเราก็ทากาวเหมือนกันเช่นเคยนะครับ กาวที่เราใช้เป็นฟรีเชคนะครับ ฟรีชาร์กเป็นกาวบัตเตอร์ไฟนะครับ จะติดลงไปในฟองน้ำสีเหลืองก่อนครับ เดี๋ยวติดแล้วเป็น stop ไว้นะครับ ให้กาวแห้งนะครับ ฟรีเช็ค ทาด้านหนึ่งนะ ทาให้ทั่วนะครับ ใช้ฟองน้ำนะครับผม ใช้ฟองน้ำทาให้ทั่ว น่าจะใช้ปริมาณกาวมากขึ้นนะครับ ใช้ปริมาณกาวที่มากหน่อยนะครับ อันนี้ก็ทายางตัวหนึ่งแล้วนะครับ เหลือยางอีกชิ้นหนึ่งกับไม้สองด้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะทาให้ดูสองด้านนะครับ กาวกับไม้แล้วก็จะทิ้งไว้นะครับผม ตอนนี้ยางเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ไม้นะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ทากาวกับไม้เหมือนกันนะครับ วิธีการเดียวกันเลย คือหยดกาวแล้วก็ทาไม่ได้แตกต่าง ก็จะข้ามไปดูการติด กาวนี่มันเนื้อละเอียดดีนะครับ ละเอียดดี ไม่ค่อยกินกับไม้เท่าไหร่ น่าจะได้เคลือบอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อความเหนียวนะครับ น่าจะได้เคลือบอีกสักชั้นหนึ่งบางๆ กาวผมใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ด้านนี้ก็ติดแล้วนะครับผม อ่ะ ก็กาวก็แห้งแล้วนะครับ มาเจอขั้นตอนการติดยางนะครับผม ผมจะเอาด้านที่แห้งสนิทก่อนนะครับ ก็คือด้านแบ็คนะครับผม ติดกับยางเม็ดนะครับ